สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ พบกับช่องผู้บ่าวฟังลำพลังเงียบ Official เหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้มีข่าวสารจะมาเล่าสู่ฟังนะครับเนาะ มาเล่าสู่กันฟัง คือมีศิลปินนะครับ โพสต์หน้าเฟซนะครับเนาะ ซึ่งศิลปินท่านนี้ก็คือ ราชินีรถแห่นะครับเนาะ ใบปอรัตติยานะครับ ได้โพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ บอสโจเพชรบ้านแพงนะครับ ดีใจนะครับเนาะ นะ ดีใจมากที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ ได้ทักหาและขอใช้เพลงนะครับ ปาฏิหาริย์ปู่นาคานะครับ ซึ่งใบปอรัตติยานะ ได้ร้องไว้เป็นต้นฉบับนะครับ เมื่อ 11 เดือนที่แล้วนะครับเนาะ เป็นจะเอามาร้องเป็นเพลงเต้ยนะ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยินดีนะครับ ในวงการเพลง ในวงการลูกทุ่ง วงการหมอลำนะครับ อย่างที่ FC เรารู้กันนะครับ ว่าน้องอุ๋งอิ๋ง เวลาหยิบเพลงเก่าๆ หรือเพลงใครขึ้นมาร้องเนี่ย เพลงนั้นจะมีกระแสขึ้นมา เหมือนไปฉุดเพลงนั้นให้มันมีกระแสขึ้นมานะครับ เพราะว่าหนึ่งด้วยฐานแฟนคลับของน้องเองที่มีจำนวนมาก เวลาน้องร้องเพลงไหน FC จะตามไปฟังต้นฉบับด้วยนะครับ อย่างเพลงนี้นะครับ ปาฏิหาริย์ปู่นาคานะครับ ใบปอรัตติยาร้องไว้เมื่อ 11 เดือนที่แล้วนะครับ ปล่อยลง YouTube เมื่อ 11 เดือนที่แล้ว ยอดวิวตอนนี้ 75,000 คนชมนะครับ ซึ่งเราก็มาติดตามกันนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะร้องเต้ยฉากไหน เวลาไหนนะครับเนาะ รอติดตามฟังแล้วรูปแบบเพลงจะออกมาเป็นลักษณะไหน ส่วนตัวแอดมินก็คิดว่าก็น่าจะออกมาตามสไตล์ของน้องนะครับเนาะ โทนเสียงก็จะเป็นโทนเสียงแบบห้าวๆนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ สืบเรื่องนิดนึงนะครับ ใบปอรัตติยา แจ้งเกิดในวงการด้วยการเป็นศิลปินรถแห่นะครับของทีมงาน Audio Music นะครับ Audio ทีมงานรถแห่ Audio มหาสารคาม นะครับพอ สั่งสมประสบการณ์นะพอมี ต้นทุนพอมี พร้อมทุกอย่างนะครับก็ ออกมานะครับ มีรถแห่เป็นของตัวเองนะครับใบปอรัตติยามีรถแห่เป็นของตัวเอง ซึ่งในขณะที่อยู่กับสังกัด ทีมรถแห่ออดิโอนะครับ ได้ฉายาว่าราชินีรถแห่นะครับใบปอรัตติยาซึ่ง เดิมทีเป็นคนโคราชนะครับเป็นลูกหลานชาวโคราช นะครับชื่อที่ใช้เมื่อก่อนก็คือใบปอรัตติยาหลานยาโม นะครับซึ่ง พอมีชื่อเสียงขึ้นมากับรถแห่ จึงได้ฉายาว่าราชินีรถแห่นะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเอามาฝากกันนะครับเนาะ เรื่องต่อมานะครับเรื่องต่อมาวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันที่18ตุลาคม2567นะครับ ทางค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับจะปล่อยซิงเกิล นะของ ศิลปินใหม่นะครับหมิวรัชดาพรนะครับสังกัด สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เพลงเทิงบาปเทิงคิดฮอด นะครับ เวลา 9 โมงเช้า นะก็ฝาก นะพ่อพ่อแม่แม่ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ช่วยเข้าไปรับชม กดไลค์คอมเมนต์ แล้วก็กดแชร์กันเยอะๆนะครับเพื่อ สนับสนุนองค์กรสนับสนุนศิลปิน นะครับภายใต้องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงภายใต้สังกัด ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับเพื่อที่จะให้ ศิลปินมีกำลังใจในการทำงาน นะครับในการสร้างผลงานดีๆออกมาให้แฟนเพลงรับชม นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ18ตุลานะครับ0900นะครับปล่อยเพลง เทิงบาปเทิงคิดฮอดนะครับดันช่วยกันให้ติดมาแรงนะครับ ส่วนข่าว ต่อมานะครับข่าวต่อมา วันพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับวันพรุ่งนี้เหมือนกัน นะครับมาแล้วนะครับมาแล้วนะเวลาที่พ่อพ่อแม่แม่ FC รอคอยนะครับหลายๆคนถามมาตลอดว่า ถามบอสโจตลอดว่า เมื่อไหร่น้องจะได้ใส่เสียงเมื่อไหร่น้องจะได้เข้าห้องอัดเมื่อไหร่น้องจะปล่อยเพลงนะครับเมื่อไหร่น้องอุ๋งอิ๋งจะได้ปล่อยเพลงซึ่ง ข่าวออกมาแล้วนะครับเนาะวันพรุ่งนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งจะไปเข้าห้องอัดบันทึกเสียง นะครับเพลง สาวส่ำน้อยคอยฮักนะครับซิงเกิลใหม่ของน้องนะครับซึ่งเตรียมการไว้มาตั้งแต่ก่อนเปิดวงแล้วนะครับบอสโจแต่งเพลงให้ครูเพลงนะอย่างครูบิ๊กภูมิรินทร์นะครับแต่งเพลงรอแล้วนะครับตั้งแต่เปิดวง แต่ก็ยังไม่ได้เข้าบันทึกเสียงสักทีนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็เป็นกำหนดการที่ดีนะครับด้วยสุขภาพน้องแข็งแรงเสียงน้องมาปกติแล้วนะครับมาเต็มร้อยแล้วก็สามารถเข้าห้องอัดได้นะครับก็เป็นผลงานการแต่งเพลงนะของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับอาจารย์นักแต่งเพลงมือทองแห่งยุคนะครับแห่งยุคนี้นะครับต้องยกให้อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็พรุ่งนี้ไปอัดเสียงนะครับแล้วก็นัดวันถ่าย MV แล้วก็จะปล่อยเพลงตอนไหนก็รอฟังติดตามข่าวนะครับจากทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็วันนี้นะมีข่าวสารมาฝากทั้งหมด3ข่าวนะครับนะก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับของน้องอุ๋งอิ๋งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับติดตามข่าวสารของลูกสาวเฮานะครับเนาะเพื่อที่จะ support นะคนที่เข้ามาหาน้องด้วยจิตใจที่ดีนะครับเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ